โอเคสตาร์ทติดง่ายนะหมายเลขหนึ่งสองแปดเจ็ด แรงมากๆนะผมดูเลยนะ สุดจัดนะผม เดินเบานะเดินเบายังแรงเลยนะครับผมนี่เลย แจ่มๆนะนี่ไม่มีน้ำรั่วซึมนะ เรือ GXH ห้าสิบ นะครับผมนี่คาร์บูเรเตอร์แบบเครื่องสูบน้ำโดยตรงนะครับผมตัวนี้หมายเลขหนึ่งสองแปดเจ็ดติดปัญหาตรงไหนโทรสอบถามผมได้เลยตามเบอร์นี้ ไม่มีน้ำรั่วซึมน้ำรั่วซึมเนี่ยมันจะไหลลงมาให้เห็นเลยเอาหมุนตัวเรือโดยรอบ อ้าวสวยงามอีกด้านหนึ่งครับโอเคสวยงามตัวนี้นะครับผมจัดส่งให้กับคุณสิงหาคมนะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะตัวนี้เป็นเรือ GXH ห้าสิบ ของพูนสุขนะหมายเลขหนึ่งสองแปดเจ็ดเก็บเงินปลายทาง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทของแถมก็จะมีสายส่งน้ำห้าเมตรนะครับผม มีบัวรดน้ำให้สองหัวนะ มีกลวยตวงกลวยเติมน้ำมันเครื่องผมเติมไปแล้วไม่ต้องเติมเพิ่มรุ่นนี้เติมที่สองร้อยมิลลิลิตรใช้งานไป run-in ครั้งแรก แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะก็เทออกให้หมดแล้วก็เติมที่สองร้อยมิลลิลิตรนะครับผมตัวนี้ มี face shield มีแว่นตาปลอกรัดเนี่ยควรรัดตรงท่อเรือนะสองตัวนะครับผมแถมให้สี่ตัวนะแบบมือบิดด้วยแล้วก็ตัวนี้ ชุดซ่อมบำรุงนะครับผมโอเค